เออเอาด้านเขาจะรำแล้วนะเห็นบ่
หายเอา รำจะรำแล้วโอ้ย
นั่น จริงเลยแล้วนั่นว่าแต่ของเล่นบ่นะจริงอีหลีเหรอ แบ่งลูกเอาเด้
อยากได้อะไรอยากได้ก็บอกลูกบอกหลานนะเจ้าค่ะปฏิบัติต่อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะปู่ขาเจ้าค่ะ
อ
สาธุ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่วัดบ้าน ท่าด่านนะครับ เพราะว่ามาชมบารมีของปู่นาคราชนะครับวันนี้ก็เป็นการ บวงสรวงถวาย ข้าวของนะครับให้ปู่นาคราชนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปชมกันใกล้ๆนะครับวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี พาคุณผู้ชมนะครับไป หาเลขเด็ดๆเนาะให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมนะครับที่ชมกันอยู่ทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกันเด้อกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
คุณบิดามารดาคุณมวยราศีรสารชื่อเปรียบรำองค์ชีวิตคานาสาคุณเอยจิรามอิเกียนิมนองพุทธรังธรรมรังสังโฆรังองค์กิเกียนสมเด็จเนคุณบิดามารดาคุณครูมวยราศีรสารชื่อเปรียบรำองค์มุจุคานาสาคุณเอยจิรามอิเกียนิมนอง สูงโซกบางหัวจุงกงมูลม่วงบวงสวงเนียงเทปดาอันตริเคจาเตียงเปเป็นใดบไดภูมิปัตตภีกลาโหเทปดาโนอากาเปรียเมเคียเทปดาตือเตียงประเมยอาศัยโนกนงกูเฮียโจมัวจูเจียกเซนตาเสยวิมาเนจาโนกนองวิเมียนสถานตุยตมบวมูลม่วงประจุมนอตือตีกนองวิเมียนสถาน บอนเมียนประจุมครบคเนียกาเมจาเทปดาเรียกษาสรกสรกสรองระบองระบองกังกังนำปันเตีย เทพธิดาเตียงหลายมูลมวงประจุมการตรุวนาคหาเนเกหาวตุมหิเคเตจาเตปดาโนไอดอดอเคตูเชตุมเปรียตุมกมุมปรอนลำพวง นองแสจำกาจะบานอมนำเทปดาประจำภูมิภพพรหมสกลจุมจักรวาลทลาทลาอิสเมจาเทปดาโนไอดอคือกอจันลอตึกบังสตึงพวงเกียอันเจิญโมเจียอธิปไตยในยืงคันตปนาคาจาเยกวตัวมหารวงจวงเงียเกียอันเจิญเทปดาติทันตาสถิตสอบสถานสันติเตกัน แต่ใช้จุดแจกเขาไหม
จุดแจกเลยบ่ครับ
ไม่อีกนะ
<laughs>
เดี๋ยวสุดท้ายเอา มันจะพอไหมล่ะ
ปลัดขิกใหญ่นะครับคุณผู้ชมปลัดขิกใหญ่นะครับใหญ่มาก
เราไม่มาอีก ไม่ยากจัง
องค์ปู่เข้าบ่
ไม่รู้เอออยู่ๆเขาก็เป็นเขาเองแล้วเนี่ยเขาอยู่เขาก็เขาว่าเขาง่วงนอนนั่น
ไม่รู้ อ๋อ ฮะ
มาแล้วจริงๆเลยนะ
ครับ มาแล้วจริงๆ พญานาคมาแล้ว
เออรำแล้วนะ เอามั่วนี่มั่วมา
เอา
เออนะมาแล้วมาเห็นมันอ้วกจนมันอ้วกเป็นจนวันแปลก
ครับ
เออเอาร่านเขาจะรำแล้วนะเห็นบ่
หายเอา รำจะรำแล้วโอ้ย
เรามีอยู่ก็ว่า
ครับ ครับอันนั้น
ฮะเออเออนั่นโทรศัพท์เขา
โทรศัพท์
ถามหวยเด้อบัดนี้ถามหวยเด้อไทยจริงๆก็บอกหวยเด้
ถามเขาหน่อยครับถามเขาหน่อย ขอโลก ขอเออ
อลูกหลานไอ้นี่นะ
ถามหวยหน่อย
เออแม่นแม่นเด้อนะเห็นบ่อยู่ๆเขาก็เห็นสันตั้งแต่อันนี้แล้ว
เออ เออ
เออเขาสั่นด้วยเขาหาวด้วยนะเขาง่วงนอนก็เลยเอ๊ะมันเป็นอะไรวะ
เออสาธุสาธุใครเข้ามาครับพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
เออเออบอกหวยเด้อไว้คอย ใครจริงเด้อก็บอกบอกหวยเด้อไว้เออลูกเอานะบเจียค้ลังก็มาโจลปรับเบอร์นะเอ
ขอหัวบอกหวยบอกเลขบอกเบอร์เด อ อืม้สาธุสาธุเอาสาดมาปูให้หน่อยมีสาดไหม
ย เออเออนั่น
อืม อืม
เออแต่พามาอยู่ๆก็มาเป็นมาเข้าเออ หาอยู่สไลมวนนี่
อืมสาธุสาธุ
น่าอาจารย์กินแต่บัดไร เออ บักคล้ายแต่กันไอ้เต้ เออไว้นะเออน้องให้ปรับเลขนะสมในสม
อ่าขอให้บอกฮะ
กี่ทำมันอ่อยเตเออ เออไว้ปรับอะไรจ้ะเออถามเขาแน่
ถามเพิ่นแน่ครับ เออ ถามเขาหน่อยถามเขาหน่อยครับ
เออ
มาแล้วมาแล้วปู่ขาเจ้าขาไปแล้วมาแล้วปู่ขาเจ้าขาสาธุสาธุปู่ขาเจ้าขาไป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 
เออมาแล้วนะเออ เออสมเบอร์นะไม่ก็กินออยดัสใบเตรียบนะเออเออเออ
นิมนต์ ปู่ขา ปู่ขาเจ้าขานิมนต์เจ้าค่ะ
มนต์จะค่ะมนต์จะค่ะ
ปู่ขาเจ้าขาขออัญเชิญขออัญเชิญเจ้าค่ะ
สิลงมารับอันเครื่องสังเวยก็ให้มา
เออ
ลงมาลงมานะ
มันจะคลานตีในนั่นตีกับพญานาคเด้นั้นมันจะไปในอันนั้นตีนั้น
ขาเจ้า สามร้อยสาม เก้าทองหายแล้วนะเจ้าค่ะปู่ขาเจ้าขา
นั่น
เออลงมาสังเวย
จริงเลยแล้วนั่นว่าแต่ของเล่นบ่นะมาจริงๆอีหลีโล แบงแบงแบง
ไหว้ใครไหว้ใคร
มาจุดธูปนะครับ ขอเก้าอี้ออกหน่อยครับ
เออเนาะไอ้คนนั่งดูนั่งดูบอกมาปักธูปให้หน่อยมาปักธูปให้หน่อย สาธุสาธุมีอะไรก็บอกนะคะปู่ขาเจ้าขามาแล้วมาแล้วปู่ขาเจ้าขาปู่ขาเจ้าขา
เอาไหนพี่ เอ อตัวรับเลยบ่มูมีเตียนคอยปรับเด้อลูกเอาเด้
อยาก อะไรอย่างไรก็บอกลูกบอกหลานนะเจ้าค่ะปฏิปต่อลูกหลานโชคไม่ลาภนะปู่ขาเจ้าค่ะ
จาน
สาธุสาธุตัวไหนเนาะ
ตัวไหนเนาะดูมือหน่อยเด้อ
ปู่ขา
เอายังไม่ได้กับเขาบอก
เจ้าค่ะ เอาตัวไหนเจ้าค่ะ บอกนะเจ้า บอกนะเจ้าค่ะปู่ขาเจ้าค่ะปฏิปต่อนะเจ้าค่ะปู่ขาเจ้าค่ะสาธุ
เออรับเฮยเด้อคุณเจ้ารับเฮยเด้อเออ
เอา ลงมาอีกองค์แล้ว
เออ
จบไปเลย
เออ
นะได้เลขอะไร
รับเลย
โอ้ลงมาไม่บอกเลข
ลงมาไม่บอกเลขแทนที่อุตส่าห์ดีใจจน
ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์
ยังไม่ได้
โอ้ยังไม่เปิดพิธีบวงสรวง
นี่ก็สมบูรณ์แล้วถ้าไม่บอกจะสมบูรณ์อะไรก็ต้องบอกสมบูรณ์เออหรือเลขนี้มาก็บอกเด้อ
อาจจะบวงสรวงใหญ่
นี้เอาข้างหน้าก่อนงวดนี้เอา
เอ อบอกก่อนถึงจะได้ เออ
จะได้เอาเอาทีละงวดทีละงวดทีละเลข
เออไว้เจ้าตั้งปรับเบอร์ให้โดยเสร็จสมบูรณ์เออนุ่นเอาพี่เพชรทานไอ้กี่เบอร์หนึ่งบานเสร็จสมบูรณ์แล้ว บ่ปรับเธอไอ้เจสมบูรณ์เนาะ
องค์ไหนลงมาเนาะองค์เจ้าค่ะ
ต่อต่ออันหนึ่งต่อ
ตัวน่ะใช่บอกกูบอกไปบอก ที่จำบ่ได้ว่ะ
เลขยังเนาะ ไม่ไม่ต้องมาคุยหรอก
จำ
ตัวใหม่ตัวเก่าเนี่ย
ยังบ่สวง
อาจารย์ม่อน
เอาจุดใหม่อีกแล้วบอก
ตัวใหม่หรือตัวเก่าเนี่ย
ตัวเก่าครับ
ตัวเก่า
ทานจากนู่นมานี่นะ
เขามาจุดซื้อน้อยซื้ออะไร
จากโน่นมานี่บ่รู้เลย บ่รู้อะไร
รู้แต่หนูหาอยากนอน
อยากนอนอย่างเดียว
มากเลย
อ๋ออยากรำ
ไม่มีเพลงรำหนูก็เลยต้องคลานมาอย่างนี้
อ๋ออยากรำมาก
หนูไม่ได้รำเลย
อ๋ออยากรำแต่ไม่ได้ร
รำบอกก่อนจะได้ช่วยกันสร้างให้เสร็จเนาะ
เปิดเปิด
ต้องบอกเลขต้องบอกเลข
ทุนนะเปิดได้
เอามาเดี๋ยวเปิด บวงสรวงเลย เปิดเปิดแล้วยัง
ใส่สดเปรียเจิดตรกฏ หมาเปรียเยกุมาเปรียวิรุณหากาเสนาเปรียรามตือเปรียองบานเจียเปรียบารมัยศูนย์เปรียจัตุโลกบาลเปรียบากสลายกจวงเนียเปรียปรือสนุการเปรียบาทกองเปรียไลเปรียเวสุวรรณเปรียบาทจันตะเปินเปรียบาทกวงจุมเปรียพรมมุกบูนเปรียรามมุกดอบมัวมัวสอบกรุบเตียงเปรียเธอประไมเหมือนบูนเปือนธรรมขันตืบลูกอาเจียจากฐานวิเมียนมัวกวงกนองตีนี้ปรัวยืงขยมเจียเนียงเดินการบานเรียบจอประดับประดาแปลงมาเศร้า สารเปอภัยสารเปอโรสารเปอยันไรสารเปอบาปัววิเนสันติอเสสโตทองเปรียภูมิแอโปรเปรียเปรีย จันทาราเปียภูมิโยนาคนาเวสุเวนาคาจันตุสวาหาจึงหยงอ่อนอ่อนอ่อนวาดวันทาบนุวันเตียรอยเปียเรียเตียเนียเตียงสานาโนเปียตรไหนของเตียงเมเตียงเอ๋ย ต่อมันยืนมัวสการโดยสถานยืนทับยืนโยนดวงตาปีประดับประรงเรื่องใส่เทวดาเพียงหลายเดี๋ยวสวยโตเมียที่ริมาปดากำลังไกลกรุงสาคือแม่ตังสามันลอยดอยตึงตึง ไรตะเลตะลุกตะเดยคือเทพ
อาจารย์หน่อยอาจารย์หน่อย
โยไสหายาเปียไทยเปีย
อาจารย์บอกหวยได้ไหม
ใส่ในกระถางเก้าสามเจ็ด
เออเก้าสาม
เก้า สามเจ็ด
แม่
เนาะแม่นบ่ครับ
จ้า บังมั้ง เก้าสามเจ็ด
ครับ
จ้า
เก้าสามเจ็ดเนาะ
จ้าจ้า
เก้าสามเจ็ด
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ